Charge! Can you handle this?
First blood!
The outcome was decided.
Onslaught! You have defeated an enemy!
ป้อมเลน Dark ของเรา
Dominating!
ถอย
Can you handle this?
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว และวันนี้เราอยู่กับ Qi ออฟเลนที่เจอเรียวมะ บ่อยมากในช่วงนี้ ก็เลยหยิบฉีมา คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะ หยิบตัวอะไรก็ห
I must carry on
ยิบฉีแล้วกันเพราะจะได้สู้กับตัวอื่นไปด้วย
my ancestors' legacy.
ก็ขออนุญาตลดเกาะไปก่อน คุณมีปัญหาหรือเปล่า คุณยังไม่สี่คุณออกมาสู้ทำไม คุณไม่สามารถสู้ตรงๆกับผมได้นะ เพราะว่าผมเป็นตัวสู้ตรงๆตอนต้นเกมที่ดี มันมีแทงทาร่าด้วย ทาร่าโรม ทาร่าโรมก็ชนะหลายตัวอยู่นะ ชนะทูเลนโจ๊กเกอร์
Sometimes a fight beats an argument.
อยากจะสู้กันอีกรอบหรือเปล่า คุณอยากจะสู้อีกรอบหรือเปล่า เอาไปก่อนเล็กๆน้อยๆ อัพ skill สองนำก็พุ่งเข้าไปตีจังหวะนี้ตี โอ้โหเหมือนกันแทงกลับมาแต่ว่าลดก่อนแต่เขายังออกไปได้ แล้วเขายังไม่กลับเขาอยากได้ creep ก็ flicker เข้าไปจังหวะนี้ตี
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตี แล้วโดน creep ตีตายโอ้โห
Is to
นี่มันอะไรกันเนี่ย
even.
นาคอสมาก็ผมก็ขอเข้าไปด้วยแล้วรถเกาะไว้ไม่ตายโอ้โหรอดไปได้อย่างไร ไม่มี skill ตามแล้ว
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ขอยัดกลับก่อนละกัน กลับไปเอาเลือดหลังป้อม ไม่ได้กลับบ่อ เอามังกรสิครับจังหวะนี้ บ่าวจบบนนะ น่าจะเอามังกรทูเลน มีเทนกับเรียวม้า
Sometimes life is difficult.
เรียบร้อยแล้วคุณไถเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ ตีธรรมดาพอไม่ใส่ skill ด้วย ตีธรรมดา
Has been defeated.
เรียบร้อย
An ally
เอามังกรไปแล้วฝั่งนู้นแล้วนาคอสก็ตาย เรียบ อ้าวคุณเรียวมะ คุณมีหาเราโอ้ผลักไม่โดน ผมมีปัญหาเรื่องการผลักไม่โดนเรียวมะพุ่งบ่อย พุ่งเยอะ ต้องระวังให้ดี เรียมาอยู่ไหนจ๊ะโอ้เรียมาอยู่ในพุ่มก็ขอผลักกลับมา ขอตีพุ่มแล้วก็กด skill 2 flicker เรียบร้อยตายไปเลยทำไมไม่กด skill 2ต่อตอนนี้ ulti ผลัก ไม่เป็นไร เราเปลือง flicker แล้วที่ เอาตังค์ก่อนเดี๋ยวมาตายรีบหา
Sometimes
ตังค์
life is difficult.
ถอย
6-3นำอยู่เกมนำเกมนำ เดี๋ยวมากล้าสู้หรือเปล่าอยากสู้กันหรือเปล่า
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
นี่ ออกมาหรือเปล่า ยังไม่ออกวันนี้พุ่งไปโอ้พุ่งไม่ถึง เขาเลี้ยวกลับก่อน ไม่น่าซ่าเลยเรา เด้งเลือดกับคีไปก่อนแล้วกัน ไม่ผมแค่จะเด้งเลือดกับคีผมไม่ได้จะเอาคี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ ลงมาตายแล้วเนี่ย
Sometimes a fight, a deep breath.
เราได้มังกรเราได้ของ นี่คุณมีหาหรือเปล่าฮะคุณมีหาหรือเปล่าคุณพลาดอีกแล้วฉันออกไปก่อนแล้ววันนี้พุ่งใส่เลยโอ้แต่เขาก็เดินหนี ตายแล้วก็เดินหนี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขออนุญาตเด้งเลือดก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมาจะมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาพุ่งมาแล้วโอ้โห flicker เข้ามาโอ้ไม่รอดแล้วจังหวะนี้ ขออนุญาตออกดับแดงเลย เดี๋ยว
ป้อมเลน
มาแก้แค้นแล้วสวัสดีรอบนี้พุ่งโดนโอ้โหไม่ทัน
ถูก
อยู่ไกลกำแพงเกินที่จะอติไป
Family first.
ฟาร์มก่อนแล้วกัน ทำไมถึงฟาร์มคนน่ะ flicker พุ่งเข้าไป skill 2ไม่โดนแต่ไม่เป็นไรยังอติแล้วตีธรรมดาได้ แต่นาคอสกูเอาคีไปหมดเลยนาคอสเล่นกู ไปแล้วไปความโหดทำตัวแทงป้อม ทำไมเนี่ยกูได้เงินได้ ไปเอาป้อมล่างแล้วกันนะคอส ก่อนไปขอคีบซะหน่อยเอาตังค์ ตรงกลางนั่นมันอะไรนะคุณซี่
ศัตรู
ตรงกลางมีอะไรให้บวกบ้าง อยู่กันเยอะเลยเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันนี้กระโดดพุ่งเข้าไปโอ้โหเรียมมากระโดดออกก่อน
An argument.
ไม่เป็นไร หักเห็นเล็กๆน้อยๆ
กำลังไปช่วย
นะขอติดเผา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาเร็วกิซี่เคลียร์คลิปของเจ้าซะ นี่เรียมาอยู่ในพุ่มเห็นนะ เมื่อกี้ก็โดดเข้าพุ่ม เรียมาอยู่หรือเปล่าเรียมายังอยู่ยังอยู่
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
Family first.
เฮ้ยทูเลนนี่นะ น่าสนใจจริงๆเลย หวัดดีทูเลน นายจะทำไรอ่ะนายจะเอาของเหรอแต่ว่านายควรขึ้นสวรรค์มากกว่าเอาของนะ ลาก่อน
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
วิธีคีบก่อนเลยเดี๋ยวป้อมแตก
Kill.
เก็บเลือดด้วยข้างบนได้โจ๊กเกอร์กับเทนเยี่ยม
I don't care for fame,
โอ้ยเกมนี้ทา ร่าลมปั่น
but right now I need it to feed my family.
ป่วน นี่ทีชีฟ เลมา
I must carry on
โอ้เลมาพยายามกันป้อมว่ะ
my ancestors' legacy.
อุ้ยสแตทมาหนีเถอะเพื่อนไปไปกูไม่พุ่งเข้านะกูพุ่งออกดีกว่า เดี๋ยวตายไม่เสี่ยงแต่เลือดป้อมจะตายแล้วเนี่ยเลือดป้อม
รวมตัว
เป็นตัวเอาของเหรอ เอาของเลยตัวดักไปดักนิดหน่อย เหมือนลมจะขึ้นไหมนะลมไม่น่ามาเช็ค แล้วก็ไปช่วยเพื่อนตีของแล้วกัน
Sometimes life is difficult.
นี่แบบ แล้วก็ให้นาคอตี้แรงขึ้น
Breath.
นี่ ยัง นาคอจะโดนมังกรตีแต่มียุ้ยมาก็ขอพักไปก่อนหนึ่งทีแล้วมีโจ๊กเกอร์ด้วยอุ้ยยกโดนแต่ว่าเขาเอามาตายอยู่ทางนี้ฟิกเกอร์เข้าไปเอาเลยไม่สนเทนอะไรทั้งนั้นน่ะสวัสดีทูเรนหนีออกไปแล้วทูเรน แล้วก็จากงานดีกว่าไม่อยากตีเทนอ่ะเทียนเป็นแทง ได้หรือเปล่าไม่ได้ฉันเล่นรอบไปแล้ว มาอะไรเพื่อน เราฟาร์มก่อนเพื่อนดันป้อมดีกว่า เหมือนเพื่อนเราเจ็บ เดี๋ยวมาไฟฟิกเกอร์ไปด้วย ใช้ฟิกเกอร์ไปแล้วสินะ ดักสักหน่อย ไม่น่าได้ดักอะคนเยอะขนาดนี้ออกด้วย โหรวมกันนะทาร่ากูเข้าไปทำไมเนี่ยโอ้ เรียบร้อยยกสามเรียบร้อยกูแตกเฮ้อ กูรับให้กูตายด้วยเลยโอ้โดนคิซซี่แต่ว่าก็ตายอยู่ดีโดนแทงตาย เฮ้ยเทไม่ออกล้างวะ เทไม่ออกล้างเราก็เล่นชิวๆนะครับอันติตักไม่มีใครล้าง
Sometimes life is difficult.
แต่เทนออกโลกก็ถูกนะเพราะว่าเจอเอลซู เจอทาร่าก็ออกโลก แต่เราเป็นฉี่ไง ถ้าเจอฉี่ก็ควรออกล้างมากกว่าโลก แล้วก็คิซซี่ก็ควรออกล้างแต่นาคอสก็แล้วแต่เลย
Sometimes a fight beats an argument.
คิดไปก่อนแล้วกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เหมือนจะแลกได้นะป่า แต่ทาร่าเป็นคนเก็บใช่ไหมเมื่อกี้พุ่งไปก่อนไปหาเพื่อนโอ้ยแล้วมีคนดักขนาดนี้ก็ขอฟิกเกอร์โอ้โห หลบขนาดนี้
ถอย
คุณไม่ต้องเล่น มีคิซซี่กำลังตีเทนอยู่แล้วมีคนโดนยิงชื่อว่าโจ๊กเกอร์
พุ่มไม้ด้วย
สแตทสแตนเลสจวดไม่รู้ฉันเรียกโจ๊กเกอร์นี่แหละ มีเหลียวมาด้วย มีเทน อยากเหยียบแถบเหรอเทน นายรู้เปล่าว่าฉี่อยู่ตรงนี้อันนายไม่มีล้างด้วยก็ขอเลยละกันลาก่อนไปคิวของที่สี่ โอเคคลิปก่อนแป๊บนึง โอ้โหรีบบวกไปไหนเออคีมันเข้าฮัลโหล โอ้โห ตาย ตายสามเอลโซเพิ่งเกิดด้วย
I must carry on
ตายแล้วตายแล้ว
my ancestors' legacy.
กูไม่มี flicker กูจะพุ่งเข้ายังไงเนี่ยโอ้โหก่ออยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ไม่น่ารอดหรอกป้อมเนี่ย ยิงครับจริงๆรีบไปไหน
ถูกโจมตี
โอ้เอลโซส่งคิดหน่อย
Life is difficult.
ส่งคีบกูหลบ skill ยูยี่เลย น่ะจะหลบไปอีกกูหลบ กูฮิวแล้วมันไปคลองกันเนี่ยแล้วเราเหลือสองคน ไหวไหมเนี่ย กำลังรีบไปครับแต่ว่าคีบเข้ากำลังขี่คีบอีก ทาร่าไม่ได้เคลียร์ไหวนะเราเคลียร์นี่แหละ เราเคลียร์ไหว บาคาเพิ่งตายว่ากำลังตีของกันอยู่
Family first.
นั่นแน่ เธอเล่นแอบมาตีฟ้าไม่รีบเปิดคอง เดี๋ยวจังหวะนี้ผมขอเล่นตัว damage ก่อนแล้วกันตัว damage ตัว damage เล็งผมหมดเลยก็โดนล้าด้วยครับไม่เล็งของเรียบร้อยโจ๊กเกอร์ก็ตายไปผมก็ตายทูเลนก็ตายเหมือนกัน ตัว damage มัวแต่เล็งผมไงไม่เล็งของ ร้อย flicker เข้ามาเลยเหรอ flicker เพื่อฆ่าเทน
Has been defeated.
หนีไปกระซุ่มยิงเข้าไปอุ้ยโดน ร้อยได้ป้อมล่างกับป้อมกลาง
Your team has destroyed a tower.
ต้องจบแล้วแหละเราทำขนาดเนี้ย เราก็โดดเข้าไป ทำให้ตัว damage สามตัวมาตีเราอะ เรียบร้อยตายหมดแล้วก็เป็นชัยชนะของเรา วิถึง และนี่คือดาวที่32ค่อนข้างที่จะวนเหลือเกิน คนยนเกมมันเยอะจังเลย โอ้คิซี่ MVP คิซี่แรงมากเลยทาร่ารับ damage 41% โอ้เรียบร้อย ทาร่ารับตีเยอะมากๆผีเนี่ย ชนะพวกนายอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่ไม่ออกล้างน่ะ ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา